แรดนะครับผมกับ skin อย่างโอ้ยกอนนะครับผมมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเข้าไปดูในเกมกันเลยนะครับว่าสวยไม่สวยอะไรยังไงนะครับ ปรับโมเดลมาใหม่ด้วย มาแล้วกับแรด skin กอนนะครับผม skin นี้ก็ผมชอบท่าวิ่งมันนะท่าวิ่งมันแบบดูมุ่งมั่นมากเลยอะดูแบบว่าเหมือนตั้งใจมากเลย ใครเคยเล่นเมกาแมนหรือหรือล็อกแมนจะจะจำท่าวิ่งประมาณนี้ได้นะท่าวิ่งแบบดูมุ่งมั่นมากเลยดูแบบว่า เหมือนหลุดออกมาจากโลกของเกมเลย ก็ก็มาจากเกมก็นี่เกมอะเนาะ <laughs> โอเค ตอนนี้เรายึดพุ่ม L ขวานะ เอ้ยปลาหมึกมาขอไปเอาไปก่อนหนึ่งหมัดนะ เอาไปอีกหนึ่งหมัด เฮ้ย มันผ่ากลางได้ไงวะเนี่ย ไม่เป็นไร ต่อยคนก็ได้ เอ้ย กะล่วงหน้ามากไป ต่อยคนก็ได้ ต่อยคนก็ได้ โอเค ขนาดเจอเซฟิล่าเรายังเคลียร์เสร็จทีหลังเลยนะ ก็เล่นก่อนก็จะเล่นยากหน่อยนะแรด skin ก่อนเนี่ย เพราะว่าแรดมันเคลียร์ creep ค่อนข้างช้านะ ถ้าโลไม่มาช่วยนี้ยิ่งหนักนะ ตัวมันถ้าเคลียร์ช้าก็จะเสียเปรียบนะ ผมถึงชอบเล่นตัวเคลียร์เร็วๆนะ แต่ว่าอันนี้ไหนๆก็มาสาย hunter แล้วก็เฮ้ยอย่างนี้ผมเอาได้นะ แต่ผม flick เตะเลย flick เตะ ต่อย ตี ตีครั้งหนึ่งตี มีหมัดต่อยโอเค เกมเร็วไปได้ไปก่อนหนึ่งตัววู้ถือว่ามา gank ไม่เสียเที่ยว เยี่ยม พอดีนะเขาลึกนะ แล้วเราวิ่งมาถูกจังหวะพอดีนะอันนี้ แต่ว่าเสีย creep ไปทั้งกองเลย แต่ว่าคุ้มนะ เราก็ไปเอาหารกับเพื่อนกองบนแล้วเราก็ได้ kill ด้วย ยังไงก็คุ้มนะ แต่ตอนนี้ยังไม่สามเลยเพื่อนเหมือนยังไม่สี่พูดผิด เหมือนเหมือนเพื่อนจะใส่กันแล้วนะ เฮ้ยเฮ้ยเราปิดได้เราปิดได้ เซฟิล่าจะตาย เซฟิล่าจะตายหืมแม่นแม่นดอกนี้ ได้ปลาหมึกต่ออย่างนี้ โอ้ยอย่างนี้เกมไหลนะ ต้นเกมไม่ถึงสองนาทีได้มาสี่ตัว อย่างนี้เกมไหลแน่นอน เกมจบเร็วแน่ๆอย่างนี้ โอเค อยากจะกลับไปเคลียร์กลางเอาไว้สิเฮ้ยมันดักหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย อืมเอามาเสิร์ฟอย่างนี้เสิร์ฟ เสิร์ฟไปไหนจ๊ะ เสิร์ฟ อืม ดักหรอ ดักหรอ แต่ดักอยู่คนเดียวนะ มันไม่น่ากลัวนะ มันต้องดักกับเพื่อน <laughs> เฮ้ย อื้อหือตาเขนิดนึงก่อนต่อยไม่โดนอะไรเก็บเลือดหลังป้อมก่อน เราใช้ความมุ่งมั่นของเรา เฮ้ย เพื่อนจะเอาเหรอ ยังไงยังไง โอเค โดนหมัดเข้าไปนี่บอกเลยนะ damage เป็นล้านนะ แรงมากนะหมัดหมัดเนี่ย รอลาดรอลาดรอต่อยตอนเลือดน้อย โอเค ขึ้นไป gank บนอีกรอบดีไหม ยังไง โอ้โห ไม่ทันได้ไปถึงเลย เกมไหลจัดจัดหกศูนย์ภายในเวลาไม่กี่นาทีนะ เฮ้ย อย่างนี้เราเราเอาเขาเจ็บได้นะ น่าจะมันมันไม่ตายอยู่แล้วแหละ อึ๊บอึ๊บอึ๊บเอาให้มันเจ็บที่สุด อืม เอาให้มันเจ็บที่สุด อืม อย่างนั้นแหละ cooldown เราเร็วนะสิบแปดวิ เฮ้ยเฮ้ยไม่กลับเหรอ ไม่กลับเหรอ ไม่กลับเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่กลับเหรอ เอาสักหน่อยไหมมูลัดอืมอืมเดี๋ยวเรารอ passive นะ แล้วเรากด passive แล้วต่อยนะ ตึ๊บตึ๊บโดน อือหือ แต่มันยังเบาไป ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรให้มันไปให้มันไป เฮ้ย เราอยาก flick ulti เรา flick ulti ได้ flick ulti ฮึบ โอ้โห มัน flick เหมือนกัน โอ้จริงๆเราต้องแบบ ulti เรา flick ไปแบบให้มันพุ่งไปทีเดียวเลยนะ อันนี้แบบกลัวมันไม่ไม่ดันไงก็เลยแบบไม่เป็นไร ถือว่า flick แรก flick นะ ได้กดดันเลือดป้อมเขาไม่เป็นไร แล้วก็เขาเสีย flick ไปนะ โอ้บน solo queue อีก อย่างนี้มูลาดเกิดนะ อ๋อขอเอา dark ได้ โอเคไม่เป็นไร งี้เซฟิตอาจจะมาดักพุ่มซ้ายเรานะ แต่ว่าเราเราคิดว่าเราไหวนะ เราเราเรารอได้นะ เล่นแบบกวนตีนอ้าวมึงกวนตีนกู มึงกวนตีนกูหรอ มึงกวนตีนกู กูก็กวนตีนมึงเหมือนกัน เออ ก็กวนตีนกัน เออ
ต่างคงต่างตวงตีงเสมอกังหนึ่งหนึ่ง
ขอบคุณเออ เพื่อนขอบคุณ คือเรารู้อยู่แล้วนะว่าเซฟิตมัน damage ไม่พอฆ่าเรานะชุดเดียว เพราะว่าเมื่อกี้เขาเพิ่งเอา dark มานะ แล้วก็เขาก็น่าจะดักกลางกลางแหละ ก็คือเป๊ะเลย สี่นาทีนะ แปดศูนย์ เกมเร็วมาก กดดันฝั่งนั้นต่อนะ เราพยายามคุมโซนสูงๆเลย เพราะว่าเราป่าเขาก็ไม่อยู่แล้ว อืม กลับไปเอา กลับไปเอา wave creep ก่อน มีไอ้ม่วงมาหนึ่งตัว เคลียร์มันม่วงก่อน ดันเข้าป้อมเลย เพื่อความเร็ว ปั๊บปั๊บปั๊บ ต่อย ต่อย โอ้ยก่อน โอ้ยก่อน โอเค ยังไงดี ไปกดดันข้างล่างต่อนะ ป้อมนี้น่าจะเสร็จเราแล้วแหละ เดี๋ยวเรากดดันสูงๆให้เพื่อน เอ้ย รอรัด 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 หมัดนี้ อื้อหือ มีคนมาบัง ไม่เป็นไร เฮ้ย เราได้ Boomstick แล้ว เดี๋ยวจะออกเป็น Apocalypse เลยนะ เน้น เน้นต่อย passive แรงๆ โอ้โห มูลาดคิวอีกแล้ว งี้เคลียร์กลางก่อน เอ้ย ยังไง ยังไง หลบก่อน โอเค เดี๋ยว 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 โอเค เพื่อนจะเอาไหม เอาไง ล่างหรือบน อ๋อ เพื่อนจะเอาป้อม อ่ะ ป้อมก็ป้อม เตะ ต่อย โอเค โอ้โห โดนหมัดเดียวก็สะดุ้งแล้วนะ หมัดหนึ่งแรงนะ พลังของ Boomstick นะ ยิ่ง late ยิ่งแรงนะ ยิ่งของเวทเยอะ Boomstick ก็ยิ่งแรงขึ้นไปอีกนะ เฮ้ย เราจะ flick อัดมันอีกรอบไหม ตอนนี้ห้านาทีแล้ว โอเค เฮ้ย เซฟิตมา เราโซนให้อยู่เพื่อน ยังไง จะมังกรหรือจะคนหรือจะอะไรยังไง ต่อย ต่อย ต่อยมังกรเลี้ยงไว้อยู่ เอ้ย ใส่กันแล้ว ใส่กันแล้วยังไง ต่อยไป โอเค ต่อย ต่อยโซนโซนไปก่อน ไม่รู้จะเข้าใครดี เรามี ulti flick นะ เดี๋ยวเราจังหวะ ใครจะเอา โอ้โห ถอยกันหมด มีแข่งด้วย อยากเล่นนะช็อตเนี้ย ulti flick ไหม อึ๊บ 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 มา เกี่ยวได้ตัวหนึ่ง ฮึบ มา กดดันเขา กดดันเขาเข้าไป เอาป้อม อื้อหือ ยังไม่ได้ใช้แข็งเลย ยังกดดันเขาไม่มากพอนะ ต้องกดดันเขาให้มากกว่านี้อีก บีบเขาเอาป้อมนะ โอเค ได้บูด้วยจังหวะนี้ โอเค พาเพื่อนกดดันนะ เราต้องพาเพื่อนกดดันเขาเข้าไป บีบเขาเข้าไป เฮ้ย โอเค อมคีบเหรอ ได้ได้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค ตอนนี้เราพยายามกดดันเขา โอ้ มูลาสับ อืม เอ้า ฝั่งนั้นยอมแพ้แล้ว โอ้โห ผมก็ไม่ได้ดู คือฝั่งนั้นคือถอดใจไปเลย เรากดดันหนักเกินนะ <laughs> ก็จบเร็วมากนะ สำหรับโอ้ยก่อนนะ โอ้ยก่อน <laughs> จบเร็วมาก โอเค ก็ประมาณนี้เลย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ